ซานต้ามาแล้ว มากับฝนหยุดพอดีมาถึงฝนหยุดพอดีครับ สวัสดีครับ
พ่อตอนนี้หนูได้ปั้นเลี้ยงมาแล้วฝนอยู่ดีๆก็ตก
ตากฝนมาไหม ก่อนขึ้นรถนะ
เห็น
ฟ้าเลี่ยม
ฟ้าผ่าเต็มหน้าเลยเปี้ยงเลย
ฟ้าผ่า ตรงไหน
ตรงหน้าเสาธง
เหรอเสาธง
ไอ้มันปุ้ม
กลับบ้านได้
พ่อเดินมาเอง
เดินมา
โอ้ ฝนมันไม่ได้ตก
ฮะ
เหยียบขี้ตม
ปะ
ต้องเอาไปล้างอยู่แล้ว
เหยียบขี้หมา
ไม่ขี้ตม
ดิสงสัยพ่อจะเหยียบขี้หมาปะ
ไหนอะ
นี่ติด
พ่อลองทำเป็นแบบนี้ดิ ทางนู้นล่ะ นู้นไม่มี
รอด
มีแต่คนนู้นไม่รอด
ไป
วันนั้นก็เหยียบไว้หนาวันนี้เหยียบพี่ตม เหยียบพี่ตม
การบ้านเป็นไง
การบ้านวันนี้แบบ เป็นไงก็ไม่รู้
มีการบ้านไหมครับ
นี่ เดี๋ยวขอเอานี้
ไปทำการบ้านเป็นเสื้อผ้า เฮ้ย <laughs> เนี่ยปลายรองเท้านี่ อยู่ปลายรองเท้าฝั่งนั้น นั่นดิปลาย นี่ปลายข้างหน้านี่ นั่นดินะ ขี้ดิน
ไหน
<laughs> ปะ นี่ดำๆนี่ นี่ ขี้กันนะ ขี้ดิน
ขี้หมา
ขี้ดิน <laughs> อ่ะ
ตม
แม่มาอยู่ข้างหน้าวะน่ะ สติกเกอร์ติดข้างหลังมาอยู่ข้างหน้าละ ทำไมไปอยู่ข้างหน้าแล้วนะ นี่มันมาได้ไงเนี่ย
พ่อเอาล้างให้หน่อย
ไป
มีน้ำไหมเนี่ย
บ่
น้ำ
ล้างเลยเออ เฮ้ยจะถึงบ้านละไปล้างอยู่บ้าน รองเท้าเปียก กลับบ้านก่อนนะครับกลับบ้านก่อนนะครับ รออยู่ฝั่งนี้รออยู่ทางนี้ อ๋อลูกวิ่งเร็วมากเลย โอ้ลูกแซงไปแล้วลูกสิล่มหัวแตก กลับบ้านกลับบ้าน วันฝนตก เรียบร้อยถึงบ้านอย่างปลอดภัยครับ